เป็นคนจริงของจริงตัวแทนแห่งความจริง ผ่านน้ำผ่านไฟไม่ทิ้งประชาชนหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตร ให้ชัยชนะเป็นของความถูกต้องความดีงามและเป็นชัยชนะของประเทศไทยครับขอขอบคุณครับ
ขอทุกคะแนนของกรุงเทพให้กับหมายเลขสิบหกครับ สิบหก